ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ ประเมินผลการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านหนองแวงคูป่าชาติ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่ หมู่ที่ หก บ้านหนองแวงคู อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น เขตพื้นที่บริการจำนวนสองหมู่บ้านคือ บ้านหนองแวงคูหมู่ที่ หก และบ้านป่าชาติหมู่ที่ แปด ปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสองถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสาม คน จำนวนครูและบุคลากรทั้งหมด สิบเอ็ด คน ผู้บริหารโรงเรียน นางยุพาพรพลเยี่ยม จุดเน้นเพื่อการพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีแห่งการดูแล ช่วยเหลือ คุ้มครอง เพื่อความสุขและความปลอดภัยของนักเรียน เรียนดีมีความสุข ประเด็นที่หนึ่ง วิสัยทัศน์ของโรงเรียนภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านหนองแมงคูป่าชาติ จัดการศึกษาให้นักเรียนมีคุณธรรมนำวิชาการ ประสานความร่วมมือ ใช้สื่อเทคโนโลยีสู่วิถีความพอเพียง โดยจัดระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่มีประสิทธิภาพ แผนปฏิบัติการระบุโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงานชัดเจน มีกิจกรรมที่หลากหลาย โรงเรียนจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนแบบมีส่วนร่วม โรงเรียนใช้รูปแบบการดำเนินงานที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาและบริบทของโรงเรียน โดยใช้กลยุทธ์ในการดำเนินการขับเคลื่อนระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และคิดค้นนวัตกรรมการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้การปลูกฝังค่านิยมที่ดี สู่วิถีความพอเพียง โดยใช้รูปแบบในการบริหารจัดการ HEART Model มีองค์ประกอบของการบริหารงานตามรูปแบบเทคนิคที่คิดค้นคือ H Heart หัวใจในการทำงาน โดยยึดหลักเข้าใจ เข้าถึง และพัฒนา E Educational Network การสร้างเครือข่ายการศึกษา A Action ลงพื้นที่เพื่อปฏิบัติการดูแลช่วยเหลือนักเรียนเชิงรุก R Reflect ติดตามสะท้อนผลการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน T Teamwork การทำงานเป็นทีม ร่วมกับการใช้ระบบวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ มาใช้ในการดำเนินงานพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การสร้างทักษะชีวิต การคุ้มครอง และแก้ไขปัญหาต่างๆของนักเรียน เพื่อให้นักเรียนเป็นคนดี เก่ง และมีความสุขต่อไป ข้อมูลสารสนเทศของโรงเรียนที่เกี่ยวข้องกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนมีข้อมูลนักเรียนรายบุคคลที่เป็นปัจจุบันพร้อมนำมาใช้ โดยจัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคลผ่านโปรแกรม ดี เอ็ม ซี School Meet ระบบปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน ระบบบริหารจัดการข้อมูลนักเรียนเรียนรวม ไอ อี พี ออนไลน์ การเก็บข้อมูลจากบันทึกการเยี่ยมบ้าน โปรแกรม AppSheet และแบบบันทึกข้อมูลทะเบียนนักเรียนเป็นปัจจุบันทุกปี ประเด็นที่สอง การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนครบทั้ง ห้า ขั้นตอนและความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยการดำเนินงานอย่างสอดคล้องอย่างเป็นระบบดังนี้ การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล นักเรียนแต่ละคนมีความแตกต่างและมีพื้นฐานความเป็นมาของชีวิตที่ไม่เหมือนกัน ดังนั้น ครูจึงต้องรู้จักนักเรียนทุกคนอย่างรอบด้าน ครูประจำชั้นต้องมีข้อมูลเกี่ยวกับนักเรียนอย่างน้อยสี่ด้านใหญ่ๆ คือ ด้านวิชาการ ด้านพฤติกรรม ด้านครอบครัว ด้านความยากจน และด้านอื่นๆที่ครูพบเพิ่มเติม ซึ่งมีความสำคัญหรือเกี่ยวข้องกับการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนใช้วิธีการและเครื่องมือที่หลากหลาย เพื่อให้ได้ข้อมูลนักเรียนที่ครอบคลุม เช่น การสัมภาษณ์นักเรียน การศึกษาจากแฟ้มสะสมผลงาน การเยี่ยมบ้านนักเรียน การศึกษาข้อมูลจากแบบบันทึกการตรวจสุขภาพด้วยตนเอง การคัดกรองนักเรียน เป็นการพิจารณาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับตัวนักเรียนเพื่อการจัดกลุ่มเป็นสี่กลุ่มได้แก่ กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มช่วยเหลือหรือกลุ่มมีปัญหา และกลุ่มพิเศษ โรงเรียนมีการประชุมครูเพื่อการพิจารณาเกณฑ์การจัดกลุ่มนักเรียนร่วมกัน เพื่อให้มีมาตรฐานการคัดกรองนักเรียนที่เหมือนกัน เป็นที่ยอมรับของครูในโรงเรียน รวมทั้งการกำหนดเกณฑ์ว่าความรุนแรงหรือพฤติกรรมเท่าใดอยู่ในกลุ่มความเสี่ยง หรือกลุ่มช่วยเหลือ การส่งเสริมและพัฒนานักเรียน โรงเรียนจัดให้มีกิจกรรมเพื่อการส่งเสริมและพัฒนา โดยจัดกิจกรรมการเรียนการสอน กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ เช่น ลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมศึกษานอกแหล่งเรียนรู้ ฝึกทักษะอาชีพ การเลี้ยงปลาดุก เลี้ยงหมูป่า ปลูกเห็ด ทำน้ำยาล้างจาน การทำนา การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน กิจกรรมเข้าค่าย การร่วมงานกิจกรรมประเพณีต่างๆในท้องถิ่น นำนักเรียนเข้ารับหมวกผ้าพันคอพระราชทาน กิจกรรมจิตอาสา ช่วยเหลือสังคม การจัดการเรียนการสอนเรื่องยาเสพติดจากครูตำรวจแด อีกทั้งเข้าร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตรในวันสำคัญ และจัดกิจกรรมอื่นๆตามความเหมาะสม การป้องกันและแก้ไขปัญหานักเรียน โรงเรียนจัดให้มีครูประจำชั้นให้คำปรึกษา ช่วยเหลือเบื้องต้น การดูแลช่วยเหลือนักเรียน ครูประจำชั้นให้ความเอาใจใส่นักเรียนทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน สำหรับนักเรียนกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มช่วยเหลือ จะต้องให้ความดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิด และหาวิธีช่วยเหลือโดยไม่ปล่อยปละละเลย และมีการประสานงานการช่วยเหลือร่วมกับเครือข่ายต่างๆของโรงเรียนทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน การส่งต่อนักเรียน โรงเรียนมีการส่งต่อนักเรียนให้พบผู้เชี่ยวชาญ เพื่อรับการดูแลช่วยเหลือตามความจำเป็นที่เกิดขึ้น และเหมาะสมทั้งภายนอกและภายในตามรายกรณี การดำเนินงานด้านการสร้างความปลอดภัยในโรงเรียนและการคุ้มครองนักเรียนอย่างเป็นรูปธรรม มีการวิเคราะห์สถานการณ์ความไม่ปลอดภัยที่อาจมีต่อนักเรียน โดยการเสริมสร้างมาตรการความปลอดภัยเช่น ติดกล้องวงจรปิดในโรงเรียน การสร้างรั้วรอบโรงเรียน เปิดปิดประตูเป็นเวลา การจัดระเบียบที่จอดรถ มีสภานักเรียนและครูเวรดูแลการจราจรหน้าโรงเรียน การเตรียมความพร้อมของห้องเรียนก่อนเปิดภาคเรียน โดยมีการติดตามดูแลจากครูเวร ครูประจำชั้น มีการกำหนดข้อตกลงในห้องเรียน โรงเรียนกำหนดระเบียบและแนวปฏิบัติที่ชัดเจน เพื่อสร้างความปลอดภัยให้แก่นักเรียน มีวิธีการป้องกันและแก้ไขปัญหาความไม่ปลอดภัยในโรงเรียนเช่น การกำหนดพื้นที่ปลอดภัยในการทำกิจกรรมของนักเรียน รวมทั้งการจัดห้องพยาบาลที่สะอาดเพียงพอต่อนักเรียน ประเด็นที่สาม โรงเรียนบ้านหนองแวงคูป่าชาติ มีภาคีเครือข่ายในการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนได้แก่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่ ให้การอบรมคัดกรองนักเรียนและการส่งต่อ การดูแลอย่างใกล้ชิด เครือข่ายผู้ปกครอง สภานักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน ผู้นำศาสนา ช่วยสอดส่องดูแลเรื่องพฤติกรรมนักเรียน ครูตำรวจแด เจ้าหน้าที่จากสถานีตำรวจอำเภอกระนวน มาให้ความรู้เรื่องกฎจราจร การดูแลป้องกันตนเองให้ปลอดภัยในด้านต่างๆ และการหลีกเลี่ยงยาเสพติด พระครูจากวัดบ้านหนองแวงคู มาสอนศีลธรรมในโรงเรียนทุกวันศุกร์ โรงเรียนศรีกระนวนวิทยาคมจัดให้มีชมรม To Be Number One มาให้ความรู้เรื่องยาเสพติดและการจัดค่ายความรู้ให้กับนักเรียน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านฝางให้บริการตรวจสุขภาพ ฉีดวัคซีนป้องกันโรค การให้คำแนะนำดูแลตนเอง องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านฝาง สนับสนุนงบประมาณอาหารกลางวัน และอาหารเสริม นม โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชกระนวนจัดให้มีการอบรมโครงการอย.น้อยทุกปี โรงเรียนให้ความสำคัญของการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน เพื่อการประสานงานความร่วมมือ ปรึกษาเสนอแนะ ขอความคิดเห็น เพื่ออำนวยความสะดวกในการประสานงานให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ สร้างความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชน ร่วมกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนโดยจัดกิจกรรมร่วมกันอย่างต่อเนื่องทุกปี ประเด็นที่ สี่ โรงเรียนจัดประชุมครู บุคลากรทางการศึกษาและผู้ที่เกี่ยวข้อง สร้างความตระหนักและเห็นความสำคัญของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อวางแผนหาแนวทางในการเสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียนตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนต่อไป ครูผ่านการอบรมและผ่านการทดสอบ การใช้งานระบบมาตรฐานความปลอดภัย เอ็ม โอ อี Safety Platform จัดประชุมกลุ่ม พี แอล ซี เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้และปรึกษาปัญหานักเรียนเป็นรายกรณี จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ การคัดกรองเบื้องต้นให้กับคณะครูในโรงเรียนทุกคน การอบรมเชิงปฏิบัติการ การเขียนแผนเฉพาะบุคคล ไอ อี พี เด็กพิเศษเรียนร่วม ให้คณะครูโดยมีครูพี่เลี้ยงเด็กพิการเป็นผู้รับผิดชอบ จัดให้มีการสนับสนุนอำนวยความสะดวกแก่ครูประจำชั้น ในการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และให้ขวัญกำลังใจแก่บุคลากร โดยการยกย่องชมเชย มอบเกียรติบัตรประกาศเกียรติคุณ ประเด็นที่ ห้า จากการใช้กระบวนการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา จัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้ การปลูกฝังค่านิยมที่ดี สู่วิถีความพอเพียงโดยใช้รูปแบบบริหารจัดการ HEART Model ทำให้โรงเรียนประสบความสำเร็จในการบริหารจัดการ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียน ส่งผลให้นักเรียนกลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหาลดลง ไม่มีนักเรียนออกกลางคัน ไม่มีนักเรียนไม่จบหลักสูตร จากการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ส่งผลให้นักเรียนหลุดออกจากระบบกลับเข้ามาเรียน การทดสอบ อาร์ ที ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง การทดสอบ เอ็น ที ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม และการทดสอบ โอ เน็ต ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก ส่งผลให้การทดสอบทุกรายการมีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ โรงเรียนบ้านหนองแวงคูป่าชาติ ได้รับรางวัลที่เกี่ยวข้องกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนดังนี้ โรงเรียนบ้านหนองแวงคูป่าชาติ ได้รับรางวัลเกียรติบัตรดีเด่น ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โรงเรียนบ้านหนองแวงคูป่าชาติ ได้รับรางวัลเกียรติบัตรยอดเยี่ยม ลำดับที่หนึ่ง ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก โรงเรียนบ้านหนองแวงคูป่าชาติ ได้รับรางวัลเกียรติบัตรระดับยอดเยี่ยม อันดับ สาม ประเภทสถานศึกษา ประถมศึกษาขนาดเล็ก โรงเรียนบ้านหนองแวงคูป่าชาติ เป็นโรงเรียนต้นแบบการพัฒนาการอ่านและการเขียนภาษาไทย เพื่อแก้ปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต สี่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นโรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาสมรรถนะผู้เรียน สิบสี่ ด้าน ประจำเขตตรวจราชการที่ สิบสอง โรงเรียนบ้านหนองแวงคูป่าชาติ ได้รับรางวัลสถานศึกษาคุณภาพ Smart School Award ระดับดีเยี่ยม ชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางยุพาพร พลเยี่ยม ได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาคุณภาพ Smart School Director Award ระดับดีเยี่ยม ชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านหนองแวงคูป่าชาติ ได้รับการคัดเลือกเป็นสถานศึกษาต้นแบบ การขับเคลื่อนคุณภาพปฐมวัย ตามแนวทางทักษะสมอง อี เอฟ จังหวัดขอนแก่นรุ่นที่หนึ่ง จากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ นางสาวยุวดีชูศรี ได้รับรางวัลเหรียญเงิน ครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้ บูรณาการทักษะชีวิต ระดับชั้น ป หนึ่งถึงสาม ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นางสาวยุวดีชูศรี ได้รับรางวัลเกียรติบัตรระดับทองอันดับสี่ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม ครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ระดับเขตตรวจราชการที่ สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายนพดลสมเท้า ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับทอง ครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ระดับชั้น ป สี่ถึงหก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
เมื่อพ่อแม่นำลูกหลานมามอบให้ เหมือนนำเอาดวงใจมาฝากฝัง จะขอรับและดูแลสุดกำลัง เพื่อปลูกฝังคุณค่าคำว่าคน ขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ